แล้ว
ไอซีเอเหี้ยอะไรทุกอย่าง
เธอเข้าไป
เออ
พอแล้วแข็งแล้วเนี่ย
แข่งแข่งแข่ง
เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เจอ
เสกไม่เสก ไม่ต้องนำไม่ต้องนำเดี๋ยวกูนำเอง
ได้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 
เสกแล้วเสกแล้ว
กูไปไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย
มันได้ยาดอกอ่ะ
เฮีย
เอ้ยมันได้บาเลีย
หน่อยดิ
กดกดกดอูกดอูกดอูกด สวยสวย
เฮ้ยระวัง
เฮ้ยพี่เจมส์
ไปเราไป
เดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
เอา
เยอะ
สวย
เสกโดนมัน
เวลาที่เจอ อ้าวผิดท่อนไอสัตว์ได้คัดเลยเฮีย